Good night หรือ Good morning ดีตีสองยี่สิบสอง Let's go to จิรประวัตินครสวรรค์ครับ หมดแล้วพลังมีแค่นี้แหละ เรากำลังจะมุ่งหน้าไปเดินสนามพระที่ค่ายจิรประวัติเช้าตู่ครับ ที่ต้องออกเช้าเนี่ยเพราะว่าเราเดินทางประมาณ สาม ชั่วโมง เดินสนาม หกโมง เจ็ดโมง แปดโมงไม่เกินเนี้ยเราก็จะกลับมาที่บริษัทมาที่ร้านรับเช่าพระต่อเพราะผมมาเดินวันเสาร์นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้แหละ แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะไปลำปาง ใครที่อยู่แถวลำปางโซนภาคเหนือ มีพระหลวงพ่อฤาษีจะปล่อยนึกถึงผมนะครับ ติดต่อมาได้เลยแล้วเดี๋ยวนัดคิวแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ลำปางครับ
แต่เช้าเลย
ตื่นเลย
บูทบูทบูท
ดีนะ
โลโลโล
ไอ้นี่ยังพอช่วยอยู่
รถรถ
โดนโดนครับ
อ๋อ ล้อทับ อ๋อไม่เป็นไรมันช้ำๆนิดหน่อยครับ แฟนครับ แฟนครับ โอ้เวรกรรม ข้างหลังมันจอดรอเขาเลยรีบเข้าไปครับ
ฮัลโหลค่ะ
ขอบคุณครับ เออ ไม่เป็นไรแค่นี้แหละไว้ว่ากัน
รอดูตอนบ่ายอะ
ไม่ต้องนอนตอนบ่ายเนี่ย ไม่ถึงชั่วโมง
พับปะแค่ปลายปลายใช่ไหม
เออ เกือบเกือบกลางยางอะแต่ไม่ถึงไง ถ้าแต่ถ้ามันเต็มอะพี่ว่าล่วงแล้วแหละ
เอ้า
โอ้
เหี้ยขำเลย
เดี๋ยวกูนั่งพักก่อน
เป็นไรไหมคะ
ไป เจ็บสิครับ
มันเป็นหลุมเหรอคะตรงนั้นอะ
โอ้ย
เหี้ยเราแล้วก็ตกแค่
ขาไม่ดี ไม่รู้
ขอโทษทีนะ เราก็ไม่รู้เลยเอาไปเอาของพระมา
โอ้โหบาปกรรมเลยกู
ป้าก็ไปเอาของพระมาเหมือนกัน
นี่ไงกำไป
ต้องไปชำระหนี้สงฆ์เลย
ดีนะ ไหวตัวทันอ่ะ ถ้าไหวตัวไม่ทันนะกอง
นึกตัวอีกทีนึงหน้ามาอยู่กับพื้น ไอ้รอบนี้ยังไม่ทันซื้ออะไรกินเลย เอาไป
เดี๋ยวเราค่อยเปิดคลิปได้
อ้าวนี่ยังไม่เปิดอีกเหรอ
ไม่ ไม่ต้องเปิดแล้วมั้ง เห็นแล้วขนาดนี้แล้วก็เดี๋ยวไปดูเดินสนามเลยแล้วกัน น้องเดินปกติไม่เป็นไร ทรงต้องดี
รถนะครับที่เข้ามาจอดนะครับ เราอนุโลมนะครับอนุโลมนะครับตอนนี้เราก็อำนวยความสะดวก
ห้องน้ำโอ้ยตกใจหมด
เนื่องจากถนนเราเละรายงานว่า รถเข้ามาจอดรอ
อันนี้คือที่พูดในสามเลยไม่มีไม่มีเสียงอะไรเลยฮะ
อันไหนเป็นอันเนี้ย
เนี่ย ตอนก่อนหน้านี้
ไม่มี
ตอนนี้ต้องถ่ายใหม่ ก็คือตอนแรกไปเข้าสู่โหมด slow motion เฉยเลย ไม่จะพูดอะไรเลย นึกถึงเหตุการณ์เมื่อกี้แล้วช็อก
ถ้าตอนนี้ ใครไม่ไหวจริงๆก็ใช้
ก็คือผมโดนล้อรถทับครับ ไม่ใช่รถใคร <laughs> คือรถเราเองนี่แหละ ล้อทับที่เท้าหลัง แต่ไม่ไม่ถึงกับเต็มล้อ
ล้อทับที่เท้าหลัง
นั่นมันน้องแดบเออล้อทับที่เท้า ตอนนี้คนก็เริ่มมากันเรื่อยๆครับ แต่ผมก็เลยว่านั่งพักแป๊บนึง แล้วเดี๋ยวค่อยไปเดินทีเดียว ตีห้ายี่แปดรอสักแป๊บแล้วเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศทีเดียว เมื่อกี้ไปเดิน survey มาแล้ว
อืมไหม
สวย
อืมอร่อยนะ
พุ่งมาเลยนะ
อืม ถือไว้เลย
เอาแล้วกันนะ
โอเคได้
เผื่อวันนี้เราอาจจะได้ เสียหายกัน หลายๆหลัก แต่ที่แน่ๆ แค่มาถึงนี่ก้าวแรกที่ลงที่นี่หลักผมก็ไม่ดีแล้ว แค่ก้าวเท้าลงปุ๊บหลักไม่ดีแล้วล้อทับ แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนถ้ามาโซนแถวเนี้ยพระหลวงพ่อน่าจะเยอะ เพราะสมัยก่อนไม่ได้มีโซเชียลเยอะ เวลามาแถวต่างจังหวัดก็จะได้พระพื้นที่เนี้ยกลับไป แต่ถ้าเป็นสมัยเนี้ยผมว่ามาที่นี่จะเจอพระหลวงพ่อเยอะไม่หรอก พระอยู่กรุงเทพอยู่อะไรหมดแต่ก็มาเอาบรรยากาศเอาบางคนที่มาก็มาจากกรุงเทพนะบางคนก็เป็นสายแบบตั้งแผงอยู่แล้ว ก็เจอกันบางทีก็เจอคนรู้จักบ้างนะครับ อาทิตย์หน้าลำปางขับรถไป สปอนเซอร์อาหารเครื่องดื่มค่าน้ำมันเข้าได้นะครับ เดี๋ยวไปเริ่มเดินตั้งแต่ข้างหน้าก่อน
ครับ ในตอนนี้จะรวมหลวงพี่สีคนครับแหมเมื่อก่อนพี่แพรนะพี่แพรพี่แพรนี่ก็ซุ่มเสือซุ่มนะครับเสือซุ่มนะครับ
คนก็ยังค่อยๆมา
ก็เดี๋ยวซื้อขายกันนะครับ
ผมว่าเผลอๆน่าจะแบบเจ็ดแปดโมงอ่ะ
อ่ารบกวน
คนน่าจะเยอะ แต่ผมไม่สามารถอยู่ถึงขนาดแปดโมงได้อาจจะเจ็ดโมงอ่ะว่าอยู่ถึงสักเจ็ดโมง เพราะต้องเผื่อเวลาเดินทางกลับสามชั่วโมงไปที่ร้าน ก็เลยคิดว่าน่าจะได้พักกลับไปนะ ไม่ได้กลับก็ได้มาเปิดโลก ได้โดนรถเหยียบเท้าครั้งแรก ไม่พอแล้วเราเล่นกันเยอะ ไม่ต้องให้คนอื่นอำอำเอง คำข้าวเท่าไหร่บ้างครับพี่
อ่าอันนี้องค์ละแปดร้อยครับ ข้างล่างเอาองค์ละ อ่าเจ็ดร้อยห้าสิบ เหมาได้ครับ เหมาเอาองค์เจ็ดร้อยครับ มันจะมีพิมพ์บล็อกตื้นอยู่อันนั้นมั้ง ก็เอานี้ดึงพ่วงลงไป
ถ้าคู่นี้ได้เท่าไหร่อะพี่
อันนู้น คู่นี้ก็ได้แปดร้อยเลยครับ องค์ละแปดร้อยเลยครับ
แปดร้อย
เพราะว่าผมเอามาดึงองค์ล่างช่วย องค์นี้พบอะไรบัวจุดเหมือนกันนะ
ครับขอบคุณมากนะครับพี่
ครับครับครับ
ลุงพี่สวัสดีครับ
ว่าโอ้โห
พี่ผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จะบอกวันนี้ไม่มีอะไรอีกแล้ว
เออใหญ่ออกมาหากินข้างนอกเลย
อืมมาเที่ยวมาเที่ยว
มีอยู่เหรียญนึงครับ
เท่าไหร่ครับพี่
เอาแบบว่าได้เลยเอา เอากาวในแปดพัน
แปดพัน
ราคาทุนนะนี่ต่อหน้าพระเลย
ครับ
เขาก็มาต่อเจ็ดพันแต่เราให้ไม่ได้
แปดพันเหรอพี่แบงค์
ครับผม
มาเอาเหรียญหนึ่ง
โอ้โหขอบคุณครับเต้งได้ตังกาวในแล้ว
ขอบคุณมากพี่แบงค์ ว้ายโอ้ย
เอาถุงเอาถุง
กิเลสดับด้วยการซื้อ
กิเลสตัดด้วยด้วยกัน
นี่ครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับพี่แบงค์พี่บงขอบคุณนะครับ
เฮงๆรวยๆครับ
ครับ เมื่อกี้เช่ามาเป็นเหรียญหลังท้าวเวสนะครับแบ่งพี่เข้ามาพี่แบงค์ เป็นว่าความจุดสวยดีเช่ามาแปดพันนะครับเท่าไหร่อะพี่
สองเส้นเอาสามพันแปด
อันเนี้ยเหรอ
ใช่หน้าหลังนะอันนี้อยู่บนขอบ คู่นี้เอาไปเจสารหนึ่งเส้นเอา เท่าไหร่ดี เอา เอาสองพันแปดอะไรคู่เนี้ย
คู่นี้สองพันแปดไม่ค่อยมีสวยๆเลยนะพี่
เนี่ยสี่ร้อย เนี่ยหกร้อย
อืม อันนี้บินเหมือนกันเนาะ
เหมือนกัน
แต่ละสภาพนะ อ่ะคู่นี้ก็ได้พันหนึ่งมาคู่หนึ่ง
ได้เยอะไหมพี่
ผมเพิ่งได้ท้าวเวสเมื่อกี้เนี่ย
เหรอ
อืม
ยินดีได้ทาเวศ
ซื้อแปดพันได้มาเมื่อกี้
โอ้
นี่ครับพี่ขอบคุณครับพี่
นี่บอกจะตีรถมาทีเดียวเลย
ก็เนี่ยเดี๋ยวประมาณหกเจ็ดโมงก็กลับแล้วกลับไปที่ร้านต่อ
รอที่ร้านดีกว่า
<laughs> ขอบคุณครับพี่ออสครับ
เองครับ
จำหน้าไว้นะครับสายหลวงปู่แพ้วกับสายหลวงพ่อฤาษีเอามาขายพี่ออสเดี๋ยวพี่ออสจะมาขายผมต่อ
ครับ ได้ยินดีเลย
เราคิดเขาห้าสิบบาทนะครับแต่เราไม่ได้บอกเขา เจ้าแบ่งพี่ออสมานะครับเป็นพระคำข้าวรุ่นสองแต่สภาพก็คืออาจจะ ไม่ได้สวยมากนะแต่เราก็เช่าเอาพระกลับไปคู่นี้พันหนึ่ง อืมอย่าถึงสามเลยพี่
ก็ขาดทุนนี่
อย่าถึงสามเลย
โอ้ยผมก็ซื้อนะสาม กี่ได้อะไรไปครับ
คำข้าวพี่
อ๋อเอาที่เอาเลยทำข้าวเอาไป เอาไปนี่สายตรงมาแล้วสายตรงนี่สายตรง
แหมไม่ถึงสามมาเบียดได้อยู่พี่
ซื้อสามไม่รอด ต้องสาม
ทองมันไม่ถึงกำมาสี่พันหรอพี่ถึงเหรอ
ถึงไหมขึ้นเดี๋ยววันนี้ขึ้นอีกวันนี้ขึ้นสองร้อยห้าสิบ
ไม่ โอ้โห
ผมเสกได้
ขึ้นเลยขนาดนั้นไม่ถึงสามไม่ได้เหรอพี่
สอง อยากขายนะ
อืม
ถ้าสามสิบขึ้นปุ๊บป๊อกเด้งเลย
เก้าเลยป่ะ เจ้านางหงายเลยป่ะ
เอาไปสององค์เลย
เท่าไหร่ครับพระคู่นี้
สององค์เดี๋ยวสามกับยี่ห้าเท่าไหร่อันนี้บวกรวมกัน
สามสามกับยี่ห้า
เป็นห้าอ่าสามห้าห้า
สามห้าห้า
สามสิบสามห้า
ลดไปห้าร้อย
เออไม่ใช่ สามสิบห้าต้นไปสามพันห้ามันแถมให้เลยเนี่ย สามสิบสามห้า
อ๋อสามสามห้า
อ่าเห็นไหม
สุพรรณเราไม่จบเราต้องมาจบที่นครสวรรค์ไงเนี่ย
เออเพราะผมไปองค์แล้วไง
อืม
เจ้าของอะไรยังไงมันก็คือเจ้าของใช่ไหมใช่ไหม
ไม่น่าจะเป็นผมสามสามห้าเหรอครับสามหมื่นสามพัน
น่าจะใช่ ห้าจาก จากสามห้าห้าเป็นสามสามห้าผมแพ้กล้องไง เอาวันนี้ทองขึ้นสองสองร้อยห้าสิบจริงๆแล้วพอดี ปากผมว่าจาสิบเออผม มีเคี้ยวใต้เพดานนะ
สามเอ็ดได้ไหมพี่คู่นี้
อุ๊ยไม่ได้ขัด
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้ามีลำปางอีกเผื่อไปเจอที่นู่น
ไม่ไปแล้วใจ
ไม่ไหวพี่ขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณมากๆเลยครับพี่
ขอบคุณครับเองครับ
หางหมากเท่าไหร่ครับพี่
สี่พันห้า
เดี๋ยวขอดูหน่อยได้ไหมครับ อันนี้ลดได้เท่าไหร่ครับพี่
อ๋อตัวเลขได้เลยนะคะ
ก็สามพันไหวไหมครับพี่
สามพันได้ไหม ได้เน็ตเลยสี่พัน
อ๋อไม่เป็นไรครับขอบคุณมากครับแถวนี้นานเว้ย ถูกว่ากินว่าจะได้เช่านะเบียดไม่ไหวโอ้โอ้หลุม พี่สวัสดีครับ
ครับ
ไม่มีครับ
รบกวนครับรบกวนไปที่รถด่วนนะครับ
แถวนี้ไม่มีไปแถวต่อไป
จ่าแอมนะครับจ่าแอมนะครับเรียนเชิญ เช้านี้ครับก็
ผ่านไปได้เหรียญท้าวเวสมาหนึ่งเหรียญครับแล้วก็มีพระคำข้าวสององค์ ใช่ไหมมีอะไรอีกปะ แค่นั้น ได้มาสามองค์เก้าพันบาท เดี๋ยวจะไปดูโดมตรงนู้นครับทุกคนคนเริ่มมาแล้ว
ต่อไปหน่อยต่อไปหน่อยกล้วยเขียวนะครับกล้วยเขียวดูป่ะ ผมโดนไปเยอะแล้ว
ไงพระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วฟ้าเริ่มสว่างตอนนี้ยังไม่ได้อะไรนะครับ
นะครับ
กูสวดแบบไม่คิด
อันนี้คำข้าวองค์เท่าไหร่เหรอครับ
เช่าอันนั้นพันสองเลยนะครับ
อ๋อ แล้วพระหางหมาครับ
ทั้งหมด อันนี้สี่สามอันนี้สี่สิบ
เดี๋ยวขอดูหน่อยนะครับ
ได้เลยครับดูนะ
ขอบคุณมากนะครับ เรียมพยานเท่าไหร่ครับพี่
พยันพันแปดครับ
ขอดูหน่อยได้ไหมครับ องค์ละพันแปดเหรอครับ
ใช่ครับ
ถ้าคู่ได้เท่าไหร่ครับพี่
เออได้ได้ สามสิบห้าเลยครับ
สามสามได้ไหมครับพี่
ไม่ได้ครับคุณไม่ได้
ขอดูองค์นี้ได้ไหมครับอันนี้เท่าไหร่
คู่นี้ คิดไป ติดราคาไว้แล้วกันนะแต่คิดว่าพันพันร้อยครับ
ถ้าคู่ได้เท่าไหร่พี่
คู่ที่สองพัน
สองพันแล้วคู่นี้สามสี่ได้ไหมครับพี่ ไหวไหมสามพันสี่กับ สองพันเป็นห้าพันสี่
อันนี้พอสามพัน
อืมแค่นี้เก้าร้อยได้ปะ <laughs> โอเคอ่ะตามนั้นสองพันกับสามพันห้าเป็นห้าพันห้าได้ครับดูก่อนมีอะไรอีกได้บ้าง
หางหมากสนใจไหมฮะ
เท่าไหร่บ้างครับ
หางหมากนี่สามสิบเจ็ดครับ
เดี๋ยวขอดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลย
โอ้ยย่อหน่อยนะ
เก้าอี้ก็มีฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ โอ้สามเจ็ดแล้วครับ มงกุฎเพชรเท่าไหร่ครับพี่
มงกุฎเพชรอันนี้ได้พันหนึ่งครับ
อืม แล้วอย่างเงี้ยครับ
อันนี้เจ็ดร้อยครับ
ไม่น่าถึง
อือได้เท่าไหร่เท่าไหร่
คู่หกพันห้าได้ไหมครับ
ไม่ได้ขาดทุนนะครับ
ครับไม่เป็นไรครับพี่
ได้ได้เจ็ดสิบให้ได้เจ็ดสิบ
สองรายการก็ได้ครับพี่
ได้ครับ
สองพันกับสามพันห้าห้าพันห้านี่ครับพี่
ครับขอบคุณขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับจบไปหนึ่งชุด
ขอบคุณมากครับ
<laughs> คำข้าวสององค์กับเลี่ยมพยันครับห้าพันห้าอ่ะเคขอบคุณมากนะครับพี่สวัสดีครับ
หลวงพ่อขาวนะครับ ถามว่าเสกที่ยี่สิบเอ็ดนะครับและ หลวงพ่อครับ กำลังพ้นค่ายจังหวัด จังหวัดนครสวรรค์นี่ก็นิมนต์หลวงพ่อที่คนชุมแสงต้องรู้จัก นะกล่าวขานในเรื่องความพัวพันชาตรีเมตตานะครับมีโอกาสไปไปกราบกันนะครับยังมีลมหายใจอยู่นะครับอ่านะครับ หลวงพ่อเดชวัดสังฆมณฑล
ไปที่ไหนมาบ้าง
นะครับสังฆมณฑลนะหลวงพ่อเดชนะครับวัดทองผิดนะครับ
ไปที่ไหนมาบ้างคะพี่
หลวงพ่อสมนึกนะหลวงพ่อสมนึกวัดเกรียงไกรใต้นะครับหลวงพ่อสมนึก
อย่าให้มีครั้งที่สองอีกนะ
ก็หลวงพ่อเพชรก็มาเหมือนกันนะครับหลวงพ่อเจ้าคณะภาคผมนะนะครับครูบาส้มนี่ก็ได้ข่าวว่าหลังจากที่ห้าวัน
<laughs> ขยันเล่นด้วยนะ เฮ้ยเมื่อยเจ็บเท้าด้วยตอนนี้ก็เดินสนามเสร็จแล้วครับ คนมาเต็มเลยนะเนี่ยรถเต็มเลยผมจะกลับไปตัดคลิปนี้ต่อเพื่อลงให้ทุกคนได้ดูตอนนี้ไงอ่าผมจะเป็นคนตัดนะครับช่วงนี้พระที่วันนี้ผมได้เช่ามาก็จะเป็นเหรียญเลี่ยมผ้ายันมีเหรียญหลังท้าวเวสสภาพสวยมาเหรียญนึงแล้วก็มีพระคำข้าวสภาพสวยกับสภาพพอสวยเบ็ดเสร็จวันนี้ก็เช่าไปหมื่นกว่าบาทครับ โอเคนี่เห็นไหมเวลาดีจะเจ็ดโมงแล้วเดี๋ยวจะกลับเข้าไปเช่าพระที่ร้านต่อวันนี้น่าจะนั่งยาวๆนะ <laughs> เจ็บเท้าใครที่มีพระหลวงพ่อฤาษีก็มาแบ่งปันผมได้นะครับร้านผมอยู่ก่อนถึงสายใต้ใหม่ search ใน Google Map ได้เลยว่ากาวในพระเครื่องครับนำพระมาให้ผมที่ร้านได้เลยผมประเมินราคาให้ถ้าพอใจสามารถไปผมได้พระเครื่องของหลวงพ่อฤาษีทุกรุ่นผมรับเช่าในราคายุติธรรมและไม่เอาเปรียบแน่นอนและฝากงานเลี่ยมพระด้วยนะครับเริ่มต้นละหนึ่งร้อยบาทฝากกดติดตามทุกช่องทางด้วยคลิปหน้าเราจะไปกันที่ลำปางอย่าลืมกด subscribe กดติดตามด้วยนะครับบางท่านดูยังไม่ติดตามผมฝากช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแล้วก็น้องๆทีมงานทุกคน เดี๋ยวขอตัวไปเจอที่ร้านกันนะครับอย่าลืมนะครับใครมีพระหลวงพ่อมาหาผมนะครับกาวในพระเครื่องก่อนกลับนะครับผมก็แวะมาที่วัดท่าซุงจะมาถวายพระทหารพระภิกษุสงฆ์ที่อยู่ที่หอฉันผมมาถึงวัดท่าซุงในแปดโมงถ้าเรามาถึงสักเก้าโมงก็สามารถไปถวายสังฆทานได้ครับแต่ผมต้องรีบกลับไปที่ร้านก็ไม่ได้เตรียมการอะไรเลยวันนี้ก็เลยมาถวายพระทหารเพลกราบนมัสการครับพอดีจะมาถวายพระทหารพระครับต้องทำยังไงบ้างครับ
โอ้ยให้ให้เดี๋ยวเราไปให้ก็ได้เดี๋ยวเราเราก็ไปให้โยม
ครับ
อ่ะเดี๋ยวมาถวายก่อน
ถวายตรงนี้ได้เลยใช่ไหมครับโอเคมาถวายได้กันปะ
ถวายเลยถวาย อ่ะ จับจับถวายเลย อ่ะถวายเลย เดี๋ยวให้ปอนั่งนั่ง
ย่อเนี่ย
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังวุตาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวไปให้ให้โยมไว้
สวัสดีครับ เหมือนมันเริ่มบวมว่ะ ให้อาหารปลาไปดิโอ้ยลืมตาไม่ขึ้น ถือว่ามาทำบุญฟาดเคราะห์ไป พัฒนาร่วมกันนะครับ ได้มาถวายภัตตาหารเพลที่วัดท่าซุง แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารปลากันมาตอนนี้นี่ดีนะ แบบคนยังไม่เยอะมาก แล้วก็อากาศค่อนข้างเย็นเลย ได้แวะมาสักแป๊บหนึ่งก็ดีใจแล้วครับทุกท่าน ใครที่ยังไม่เคยมา ต้องมานะ วัดท่าซุงต้องมานะครับเดี๋ยวได้มากราบได้มาทำบุญนิดหน่อยก็ดีแล้ว สถานที่ที่เราจะให้อาหารปลาก็คือจะอยู่ฝั่งอุโบสถเก่าอะครับ ส่วนใครที่จะนำภัตตาหารมาถวายพระภิกษุสงฆ์ที่วัดท่าซุงก็สามารถนำมาถวายได้นะครับ มาที่หอฉันได้เลย
กระสอบ
ได้กระสอบ
ห้าร้อยห้าสิบ
ครับ
ด้านหลังเลยจ้า
เรียกมาแล้วนี่ค่ะ
ไม่ไม่ ไม่ลงน้ำเลย เปียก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 แล้วเปียกแล้ว
ไปพวกเรา กลับร้าน
ความนั้นสิ่งที่เรารักกันเถอะ
วันนี้ก็
นอน
วันนี้ก็แวะมาทำบุญที่วัดท่าซุงนะครับทุกท่านก็โมทนาร่วมกันนะครับใครว่างๆก็แวะมาได้นะครับที่วัดท่าซุงของหลวงพ่อเราจริงๆมีจุดกราบสักการะเยอะมากคลิปผมเคยทำแล้วนะแนะนำสถานที่สักการะต่างๆลองไปดูคลิปนี้ได้เลยครับ ผมเคยทำแล้วซึ่งคลิปนั้นบอกเลยว่า เหนื่อยมาก แต่ก็สำเร็จนะครับเดี๋ยวผมจะกลับไปที่ร้านต่อไปรับเช่าพระหลวงพ่อต่อนะครับท่านใดมีก็อย่าลืมนะครับผมการในพระเครื่องรับเช่าพระหลวงพ่อในราคายุติธรรมทุกรุ่นแน่นอน พลังจะหมด search ร้านผมไปเลยร้านผมอยู่ก่อนถึงสายใต้ใหม่นะครับกาวในพระเครื่องมาแบ่งปันผมได้นะครับฝากกดติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับ สวัสดีครับ